ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษ ผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ ส่วนเกินบาเยิร์นพร้อมโละเลออนโกเลตกาซัมเมอร์นี้สกายสปอร์ตเยอรมันระบุบาเยิร์นมิวนิกพร้อมจะโละเลออนโกเรตกาโดยตั้งค่าหัวเขาไว้ที่ 34-42 ล้านปอนด์บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน พร้อมจะขายเลออนโกเรตกาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ตามการรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์ในฤดูกาลก่อนบาเยิร์นมีผลงานโดยรวมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จนถึงขนาดต้องลุ้นแชมป์เหนื่อยยันนัดสุดท้าย กว่าที่จะได้แชมป์ลีกไปครอง ส่งผลให้พวกเขาคิดจะทำการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่โกเรตกาถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งสำหรับคนที่เป็นส่วนเกินของทีม หลังจากซีซั่นที่แล้วได้ลงสนามเป็นตัวจริงในลีกแค่ 22 เกมทางนี้สกายสปอร์ตเยอรมันบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องการเงินระดับ 34-42 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,530-1,890 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าตัวของแข้งวัย 28 ปี โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอบเหล่เขาอยู่นะครับ ย้ายแน่นอนบาเยิร์นเผยแผนเปลี่ยนใจเลวี่ให้ขายเคน ประธานกิตติมศักดิ์ของทีมเสือใต้ยืนยันว่าพวกเขามีการติดต่อกับศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษบ้างแล้ว เหลือเพียงรอเรื่องค่าตัวจากทางประธานสโมสรสเปอร์ อูลีเฮอร์เนส ประธานกิตติมศักดิ์ของบาเยิร์นมิวนิกเปิดเผยถึงความมั่นใจในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยในตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างรอเรื่องค่าตัวจากดานิเอลเลวีประธานของสโมสรไก่ได้ทองศูนย์หน้าวัย 29 ปีมีข่าวอย่างต่อเนื่อง ว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงหน้าร้อนนี้ หลังจากที่สโมสรต้นสังกัดไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า ซึ่งทางเสือใต้มั่นใจว่าจะได้ตัวมาอย่างแน่นอน หลังมีโอกาสได้พูดคุยกับตัวแทนของฝ่ายนักเตะ เขาส่งสัญญาณมาอย่างชัดเจนมากว่าเขาตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันยังเป็นแบบนั้นเราจะได้ตัวเขามา เฮอร์เนสกล่าวทางคิกเกอร์ เลวีเป็นคนฉลาดก่อนอื่นเราต้องติดต่อกับเขาเพื่อให้ตั้งราคามา เขากำลังเล่นกับเวลาซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นมืออาชีพมากๆ ผมประทับใจกับเขามากๆ แต่ในอีกทางหนึ่งเราก็ไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่กำลังทำเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวาน เคนอยากเล่นระดับเกมนานาชาติ ซึ่งทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ได้ไปเล่นในฤดูกาลหน้า ไม่เหมือนกับสโมสรของเรา ตอนนี้เขากำลังมีโอกาสจะได้มาเล่นในอีกหนึ่งสโมสรชั้นนำของยุโรป ซึ่งสิ่งที่เราชอบมากๆเกี่ยวกับเคนคือที่ปรึกษาของเขา นั่นคือพ่อและพี่ชาย เป็นคนที่น่าประทับใจมากๆ ถึงตอนนี้พวกเขายังคงยืนยันในสิ่งที่พวกเขาสัญญาเอาไว้ ถ้ามันเป็นแบบนั้นมันก็โอเค อูลี่เฮอร์เนส ประธานกิตติมศักดิ์ของบาเยิร์นกล่าวทิ้งท้ายล่ะครับ กลับเมืองน้ำหอมปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองโอเคซบมาร์กเซย ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองหัวหอกส่วนเกินของเชลซีเตรียมคัมแบ็กลีกน้ำหอมเมื่อล่าสุดตกลงซบโอลิมปิกมาร์กเซยเรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่รอ2สโมสรสรุปเรื่องค่าตัวเท่านั้นโอลิมปิกมาร์กเซยสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสบรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญากับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกองหน้าชาวกาบองของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะตัวท็อปล่ะครับก่อนหน้านี้มาร์กเซยมีข่าวอยากได้ตัวโอบาเมยองมาเสริมทัพขณะที่เชลซีก็พร้อมปล่อยนักเตะพ้นทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และล่าสุดโรมาโน่ก็คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าหัวหอกวัย 34 ปีตกลงซบมาร์กเซยเป็นที่เรียบร้อยโดยเจ้าตัวจะลดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นสตาร์ทเวโลโดมเป็นเวลา 3 ปีหรือว่าจนถึงปี 2026 ตอนนี้ก็เหลือแค่มาร์กเซยตกลงเรื่องค่าตัวของโอบาเมยองกับเชลซีซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยุ่งยากโดยมาร์กเซยมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมที่จะปิดดีลโอบาเมยองได้สำเร็จเพราะรู้ว่านักเตะอยากย้ายมาร่วมทีมทั้งนี้ที่ผ่านมาโอบาเมยองเคยค้าแข้งกับเมืองน้ำหอมมาแล้วกับสโมสรดิชงในปี 2008-2009 ลิว 2009-2010 RS โมนาโก 2010-2011 และก็แซงเอเตียนในปี 2011-2013 นะครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ